สวัสดีครับ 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 วัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ รายการใหม่ๆ รายการสวยๆนะพี่นะ จัดให้อีกหนึ่งรายการนะครับ วันนี้ นี่คือเหรียญมหาอุดมหาคงนะฮะเหรียญอายุวัฒนมงคลร้อยหกปีหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธวัด ทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะพี่น้องนะ นี่นะครับพร้อมกล่องเดิมให้นะครับรายการนี้เป็นเหรียญมหาอุดไปรับชมความสวยความงามกันได้เลยนะครับจืบด้านในโอ้โห พี่รายการนี้เป็นเนื้อชนวนมวลสารนะพี่นะ เนื้อชนวนมวลสารใครอยากเก็บรายการสวยๆโหดๆแบบนี้เพียวๆไม่ได้ลงยา จัดให้อีกหนึ่งรายการวัยรุ่นวัยรุ่นโอ้โหพี่ นี่นะฮะ โอ้โห รุ่นแจกทานนะพี่นะรายการนี้เป็นพระราชมงคลวชิรปัญญาตัวหนังสือเป็นแท่งๆเลยนะพี่น้องนะ นี่นะครับชนวนตอกตรงสังคติหลวงปู่อิ่มเจ้าคุณอิ่มและเลขโค้ด run number หนึ่งสองเจ็ด รวมกันเป็นสิบ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะฮะโอ้โห พี่รายการสวยๆโหดๆแบบนี้ ไม่เก็บถือว่าพลาดเลยนะฮะเป็นเหรียญมหาอุดหลวงปู่อิ่มพระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดินเป็นศิษย์และหลานแท้ๆของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ วัดสวนขันสายใต้สายเขาอ้อเป็นที่รู้จักเป็นที่เรื่องชื่อลือชาเรื่องคงกระพันหนังเหนียวนะพี่น้องนะ จัดให้ดูใบหน้าหลวงปู่นะฮะวัยรุ่น พระใหม่ด้วยแรงศรัทธาทุกๆท่านนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์รายการนี้ด้วยนะฮะดวงตาดวงดวงตาหลวงปู่นะฮะ ดวงตาเหรียญมีชีวิตครับพี่น้องครับเหรียญมีชีวิตครับโอ้โห ดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจจมูกร้อยๆไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้น ดูขอบนะฮะ ไม่อยากจะแกะ เดี๋ยวจะแกะให้รับชมก็แล้วกันนะฮะ หรือไม่ต้องแกะแบบนี้ชัดไหมครับ น่าจะชัดอยู่นะ น่าจะชัดอยู่นะ นี่นะฮะล่องหูลึกๆตอกแจกรายการนี้เป็นแจกทานหลวงปู่อิ่มเป็นเหรียญมหาอุดเนื้อชนวนมวลสารดูด้านหลัง ตัวหนังสือเป็นแท่งๆเลยนะพี่นะจัดให้อีกหนึ่งรายการวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธา นี่นะฮะศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามเนื้อชนวนมวลสารรายการสวยๆแบบนี้แนะนำให้เก็บแนะนำให้เช่าบูชานะฮะนี่คือวัยรุ่นพระใหม่เป็นพระใหม่ยอดนิยม เป็นพระใหม่การันตีพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แท้ยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์เสียค่าตกใจให้อีกสิบเท่านะพี่น้องนะ เออ เราการันตีพระใหม่นะฮะไม่ใช่พระวัดตาวัดใจแต่อย่างใดนี่คือ มีการผ่านพุทธาภิเษกทุกเหรียญทุกรายการนะฮะ ถ้าไม่แท้ยินดีคืนเงินก็แล้วกันนะพี่น้องนะจมูกร้อยๆมหาชนวนมวลสารมหาอุดมหาคงหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธ สิริอายุรวมตอนนี้ร้อยหกปีเต็มๆแล้วนะครับเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่มาวันที่หกธันวาที่ผ่านมานี่เองนะพี่น้องนะ ปีหน้าไม่มีการจัดสร้างใดๆทั้งสิ้น ใครอยากเก็บรายการนี้โทรมายินดีแบ่งปันทุกรายการ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม สำหรับวันนี้วัยรุ่นผ้าใหม่จบไป มหาอุดมหาคง รีบโทรมาใครไวใครได้เคาะกระดิ่งเป็นครั้งสุดท้ายถือว่า เริ่มการ แข่งขันครับใครไวใครได้ครับโทรมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ